วันนี้พามาชมไผ่สองสีครับ มันจะมีอยู่สองสีในลำเดียวกันนะ ก็คือเป็นสีออกไปทางขาวนะ สีเนื้อนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งไผ่กอเนี้ยก็มีลักษณะที่ค่อนข้างจะแปลกอยู่นะครับ อันนี้เป็นไม้รวกนะครับ เป็นไม้รวก ก็เป็นไผ่พันธุ์หนึ่งนั่นแหละนะครับ เป็นไม้รวกแล้วก็เป็นไม้รวกที่ มี ลำต้นตันนะครับ เป็นไผ่ตันนะครับ เป็นไผ่ตัน อันนี้ก็ตันเกือบทั้งกอเลยนะครับ เป็นไผ่ลักษณะลำเล็กๆนะครับ ทั่วไป แต่ว่าเฉพาะไผ่ลำที่มีสองสีเนี่ย มันจะมีลักษณะแปลกไปก็คือจะมีขนาดลำเนี่ยค่อนข้างจะโตกว่าปกตินะครับ ไผ่ลำนี้นะครับจะเกิดอยู่ประมาณตรงกลางๆเลยนะครับ ผมต้องใช้ เรียกว่าตัดนะไผ่ที่รอบๆออกมาก่อน ถึงจะสามารถเข้าไปถึงแล้วก็ถ่ายภาพออกมาให้ท่านชมได้นะครับ ไผ่สองสีนี้ยังมีลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของจระเข้ฟันขบหรือจระเข้ขบฟันนะครับ หรือว่ากระดองเต่านะครับ อยู่ตรง กลางนะครับ ระหว่างรอยต่อของลำสีขาวนวล กับลำสีเขียวนะครับ ส่วนที่เป็นลำสีขาวนวลเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ ตายพลายไปแล้วนะครับ ยังเหลือแต่ส่วนที่เป็นสีเขียวนี่ยังคงยังไม่ตายนะครับ แล้วก็ ลักษณะแปลกอีกอันหนึ่งก็คือไผ่ลำนี้นะครับ จะเป็นไผ่ยอดด้วนนะครับ คือยอดของเขาเนี่ย จะด้วนโดยธรรมชาติอาจจะถูกแมลงหรือด้วงหรืออะไรกัดยอด ก็ตามนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นไผ่ยอดด้วน โดยธรรมชาตินั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดรวมนะครับของไผ่ตันนะครับ แล้วก็ไม้รวกยอดด้วนนะครับ ไผ่จระเข้ฟันขบนะครับ แล้วก็เป็นไผ่สองสีอยู่ในลำเดียวกันนะครับ ซึ่งก็ หาดูยากเหมือนกันนะครับ ไผ่แบบนี้ก็ได้คือนานๆเจอทีแล้วก็เลยนำมาให้ท่านได้ชมกันนะครับ เราจะเห็นว่า ยอดที่ด้วนเนี่ยนะครับ เขาจะ ต้องมี พอด้วนเสร็จนะครับ เขายังมีชีวิตอยู่ เขาก็จะงอกเป็นตาไผ่ ซึ่งค่อนข้างจะใหญ่กว่าตาไผ่ทั่วไปนะ เพราะว่าจะเป็นส่วนที่ ยอดจริงๆของลำจริงเขาไม่มีแล้วนะครับ เขาก็เลยต้องมา ชดเชยโดยการทำให้ตาของเขาเนี่ยโตขึ้นนะ กว่า ปกติเพื่อที่จะได้มีใบ แล้วก็ ปรุงอาหารมาหล่อเลี้ยงลำต้นได้อย่างดีนะครับซึ่งก็เป็นลักษณะพิเศษของเขานะครับ สำหรับไผ่ยอดด้วนนะครับแล้วก็ไผ่ตันเนี่ยก็ถือว่าเป็นมหาอุดนะครับทางโบราณก็นิยมเอาไปทำ เครื่องรางของขลังหรือว่าเป็นทนสิทธิ์จากไผ่ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวเรื่องของการ อยู่ยงคงกระพันชาตรีหรือป้องกันพวกศาสตราวุธต่างๆตลอดจน ป้องกันพวกปืนผาหน้าไม้ต่างๆนี่นะครับป้องกัน สัตว์ร้ายนะครับที่จะเข้ามากล้ำกลายนะครับก็ถือเป็นความเชื่อ ของโบราณนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเท่าที่ผมเห็นมานะครับ การที่จะนิยมเล่นไผ่แปลกๆเนี่ยของในประเทศไทยเราก็ยังไม่ค่อยจะนิยมเท่าไหร่นะครับมาช่วงหลังๆเนี่ยนะครับ ช่วงหลังๆนี้ก็จะมีเริ่มต้นนะครับสะสมไผ่ที่แปลกๆมากขึ้นถ้าในสมัยโบราณเนี่ยก็จะเป็นคนโบราณจริงๆเนี่ยก็จะนิยมเกี่ยวกับเรื่องของการหาไผ่แปลกไปทำไม้เท้าทำตรากุดในกลุ่มของ จอมขมังเวทต่างๆนี่เป็นหลักใหญ่เลยนะครับแต่ถ้าคนทั่วๆไปก็ อาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับเพราะว่า ในส่วนที่อยู่ในป่านะส่วนใหญ่พวกไผ่แปลกๆเนี่ยนะครับมักจะ เกิดขึ้นอยู่ในป่าแล้วก็ หาดูยากนะครับก็เลยไม่ค่อยจะพบกัน มาตอนหลังเนี่ยเราก็ มีการส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกไผ่เพื่อเป็นอาชีพเพื่อการค้านะครับเพื่อการสะสมเพื่อการ อนุรักษ์ต่างๆเนี่ยมากขึ้นเลยทำให้เราได้เห็นไผ่ที่มีลักษณะแปลกๆมีพันธุ์แปลกๆขึ้นมานะครับซึ่งก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติของไทยเรานะครับที่ มันก็ เป็นสิ่งที่ น่าศึกษานะครับน่าจะสะสมเอาไว้สำหรับเพื่อที่จะได้ ผ่อนคลายความเครียดอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับส่วนบุคคลนะครับถ้าหากว่าท่านที่ไม่เชื่อในเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องรางของขลังเนี่ยนะครับเราก็อาจจะ เป็นการสะสมเพื่อความสวยงามนะครับเอาไว้ดูเล่นเวลายามว่างนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็น ทรัพยากรธรรมชาติที่ได้จากธรรมชาติ ของเราเองครับ